สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ ข้าพเจ้า ขอนำพาคุณผู้ชม มาชม บารมีเหรียญหลวงปู่เจียมอติสโย หรือพระครูอุดมวรเวท เกจิอาจารย์เลื่องชื่อแห่งเมืองสุรินทร์ ท่านเป็นพระที่มีศิลาจารวัตรดีงามไม่บกพร่องเสื่อมเสีย ปฏิบัติตามพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด กอบด้วยวิทยาคมที่สูงส่ง มีลูกศิษย์ลูกหามากมายให้ความเลื่อมใสศรัทธาเป็นจำนวนมาก ตะกรุดคู่ชีวิตรุ่นนี้ที่ข้าพเจ้านำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชม เป็นรุ่นสาม เป็นตะกรุดคู่ยาวดอกละห้านิ้ว พร้อมเหรียญกึ่งเสมา สร้างปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ หลวงปู่เจียมอติสโย หรือพระครูอุดมวรเวทแห่งวัดอินทราสุการามจังหวัดสุรินทร์ เชือกเดิมๆเหรียญรูปเหมือน หลวงปู่เจียมท่านเป็นพระที่มี ศีลวัตรงดงามไม่บกพร่องเสื่อมเสียปฏิบัติตามธรรมวินัย อย่างเคร่งครัด มีวิทยาคมในด้านต่างๆ อย่างมากลูกศิษย์ลูกหา ล้นหลาม โดยเฉพาะ บรรดาทหารต่างๆ จะชอบแขวนหลวงปู่เจียมเป็นอย่างมาก เหรียญนี้เป็นเหรียญเดิมๆเชือกเดิมๆ ถือว่าสมบูรณ์ครับ สำหรับวันนี้ข้าพเจ้า ก็ขอขอบพระคุณที่รับชมครับ คลิปหน้าข้าพเจ้าจะนำพาท่านผู้ชม มาชมกับเหรียญและบารมีหลวงปู่ท่านใดโปรดติดตามครับ ขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้กันเสมอมาครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างมากครับ